ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็จะพาไปชม จุด drop เซตแต่งรถคันใหม่นะ เนี่ยนะ รถคันนี้นะ Y แล้วก็ เขาทำมาทั้งหมด ห้าตัวนะ เขาแจก เป็นเซตแจก เซต อ่า น่าจะมีคนวิ่งมาแล้วแหละ เซต Big Body อืม ผมไม่ได้เช็คราคานะ อ้าว อันนี้ไง ก็ ก็ยังมีราคาอยู่นะ เนี่ย แต่ละชิ้นก็ค่อนข้างที่จะมีราคา ก็เหมือนเดิมนะ ช่วงแรกๆของ แพทใหม่รถใหม่ก็ราคาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะพาไปชมทั้งหมดห้าตัวนะ มีทั้งหมดห้าชิ้นนะที่ เป็น เซตนี้ ห้าชิ้นที่แจกนะ รู้สึกจะมีเอ่อ มีวิง มีไฟหน้า สปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หน้า แล้วก็หลังคานะ แต่ละชิ้นก็ราคาตามนี้เลย เซต Big Body ก็ผมมาตัวแรกแล้วแหละ มารอตัวแรกแล้ว คุณน้าผู้เปล่งประกาย ตัวนี้ drop หลังคานะ นี่ พามาวิ่งเปิดตัว ไอ ดี ใหม่ไปเลยทีเดียว วิ่งให้ดูอย่างละรอบนะ เฮ้ยเหี้ย โห ไม่ค่อยได้ขับนะ จะรถดีแค่ไหนผมก็ขับเหมือนเดิมนะ โอ้โห พระเจ้า ดูสิ เอส พี หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช้ยังไงให้หมด น้ำตาจะไหล นี่ใส่ไปที ไม่รู้นะว่า drop ยากหรือ drop ง่าย ผมก็เพิ่งมาวิ่ง นี่ก็รอบแรกเหมือนกัน ก็ตั้งแต่ทำคลิปเอ่อ คลิปอัปเดต patch เมื่อกี้จบก็ไปหาข้อมูลนะ แล้วก็มาวิ่งหา กว่าจะเจอแต่ละตัว โอ้โห เหนื่อยชิบหาย แต่ว่าสำหรับรถอีกหนึ่งคันเนี่ย ผมไปหามาแล้วเหมือนกันนะ ไอ อะไรนะ รถตระกูลสปอร์ต ชื่ออะไร ลืมละ เมเปิล เออ ไปหามาแล้วแต่ว่าหายังไม่ครบนะ เพิ่งได้สี่จุด ผมหาจุดอีกจุดหนึ่งไม่เจอนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้แล้วกันถึงจะหา แล้วก็ถึงจะอาจจะอัดไม่รู้ว่าเวลาไหนเหมือนกัน หรือถ้าหาไม่เจอก็เอาไปแค่สี่ชิ้นนั่นแหละ เดี๋ยวดูก่อน หาข้อมูล เต็มตีน อืม ไม่ได้ ไม่ดอกนะ นี่ตัวแรกนะ เมื่อกี้ หลังคา เฮ้ยลืมบอกอ่ะ ไม่เป็นไร เพื่อนๆน่าจะเจอนะ เมื่อกี้ มันอยู่ แถวๆนี้ เนี่ย ตรงเมาส์ผมเลยนะ คุณน้าผู้เปล่งประกายนะ อืม ตัวต่อไปอยู่ตรงนี้ ใช่ป่าวะ คุณน้า ที่เคยมีความสุข อ่า ใช่ใช่ ตัวนี้แหละ ถูกตัวแล้วนึกว่ามาผิด ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์หลังของเซต Big Body นะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ก็รอบแรกนะ ผมหาดูแล้วก็ยังไม่ได้รับเลย ดูจุดมันสิ อย่างเยอะเลย ถึงว่าราคาแพงชิบหาย drop ยากด้วยวิ่งยากด้วยมั้งเนี่ย นี่ขนาดตำนานขับง่ายๆเนี่ยผมยังขับโง่เหมือนเดิม นี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย นี่ไงใส่ไปอีกที โอ้โห ดูแล้วปวดขมับเดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย วิ่งตั้งนาน ตัวเมื่อกี้ก็สปอยเลอร์หลังนะ โอ้โห โกดของแท้ ก็ นี่ตัวที่สามนะ เศรษฐีทนบังซก โอ้โห ชื่อ ตัวนี้ดอกไฟหน้านะ นี่ให้ดูอย่างละรอบนะ ฮะ อือหือ อือหือ ก็ ไอ ดี นี้ก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะ ทำนั่นทำนี่อยู่ ผมก็ไม่ได้ใช้เงินที่ตัวเองหามา ผมใช้เงินที่ตัวเองหามาจากเกมนะ ซื้อ ไอ ดี นี้มา เป็น ไอ ดี วี อาร์ คันเดียวนะ รถตันประมาณ ยี่สิบ กว่าคัน จำไม่ได้เหมือนกัน ยังไม่ได้ดูว่า ยี่สิบ เท่าไหร่ แต่รู้สึกอีก ยี่สิบ กว่าคัน แล้วก็เนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกัน ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวจะรีวิว ไอ ดี นี้ให้ดู ปึ๊บ ไอ้อ้าว เออ ขับไปทางนี้ก็มันเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็น่าจะไปวิ่งหาไอ้นั่นต่อ ไอ้จุด drop เซตแต่งรถ ไอ้เนี่ย อะไรนะ อ่า ลืมชื่ออีกแล้ว เมเปิล เออ โอ้โห ไอ้เวน ตัดเลยดีกว่า ก็ไม่ drop อีกนะ น่าจะ drop ยากอยู่เหมือนกัน แต่ราคาก็ค่อนข้างดี แล้วก็น่าจะมีคนซื้อขับเยอะนะ รถคันนี้มัน มันเท่ดีผมว่า มันค่อนข้างที่จะเฟี้ยว อืม ตัวต่อไปก็อยู่ไม่ไกลนะ นี่ก็ดีนะ มันวิ่งกลับมาใกล้ๆจุดเดิม แล้วก็ใกล้ๆจุดอื่นด้วย นี่ตัวที่สี่นะ จุนยัง ตัวนี้ drop wing wing น่าจะเป็นชิ้นที่ถูกสุดหรือเปล่า เมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันอาจจะวิ่งง่ายกว่าเดิม ไม่กว่ากว่าชิ้นอื่นนะ ผมจะตัดออกเยอะหน่อยแล้วกัน ค่อนข้างที่จะปวดตา โอ้โห นี่ขนาดตัว drop ง่ายสุดเนี่ย ยังไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ตัวสุดท้าย ก็นี่นะ ตัวสุดท้ายตัวที่ห้า ตัวที่ห้าตัวนี้ drop สปอยเลอร์หน้า อืม โอ้โห จุดมันระยำมาก ค่อนข้างที่จะวิ่งยากลำบากทุกจุดเลยเนี่ย ไม่ใช่มีตัววิ่งแบบวิ่งง่ายๆ ไม่มีเลย มีแต่ตัวไอ้เมื่อกี้ข้างบนสุด วิ่งง่ายสุดละ วิ่งอ่ะ มันถูกนะ มันตอนนี้ราวๆหกแสนตัวอื่นก็ตอนนี้ยังชิ้นละหนึ่งถึงสอง เอ็ม อยู่เลย เดี๋ยวผมจะรีบพยายามรีบลงแล้วกัน เผื่อเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมจะได้รีบไปวิ่งหามาขาย เผื่อจะขายออกบ้าง อาจจะได้ชิ้นละหนึ่ง เอ็ม ก็ยังมันก็ยังโอเคนะ เพราะว่าเราก็ได้เครื่อง สองจุดสี่ ได้ อ่า พวกอะไร ไพลินอะไรพวกนี้ไปขายได้อยู่ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมปล่อยคลิป เอ่อ ไอ้บิงโกยางไป ผมลองไปบิงดูประมาณ สามสิบสี่สิบ แผ่นนะ โอ้โห แตกระยำเลย บิงสิบใบแตกไปเจ็ดทั้งรอบหนึ่ง โอ้โห ผม <laughs> ไม่ได้เชื่อเลย ไม่เคยเป็นขนาดนี้เลย แล้วก็สี่สิบใบไม่ติดน้ำเงินเลยนะ เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน เป็นเพราะปล่อยคลิปไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่คงไม่นะ จี เอ็ม คงไม่มาดูช่องผมหรอก โอ้โห ช่อง ไม่ถึงร้อยซับเองตอนที่ปล่อยคลิปนั้น พระเจ้า โดนเนิร์ฟเฉยเลย วิ่งยังยากเลยนะ สองตัวเนี่ย ไอ้สปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์หลังมันเนี่ย น่าจะชิ้นละ สอง เอ็ม ป่ะ ที่ผมดูในตลาดเมื่อกี้นะ อืม เดี๋ยวผมไปหัดขับรถคันนี้ให้มันชินมือก่อน ชินเมื่อไหร่ก็จะลองไปวิ่งพวกเนี่ยเนี่ย จะมาวิ่งซิสเตอร์วิ่งไอ้นี่ดูนะ เนี่ยฮารุนะเนี่ย ถ้าวิ่งลองวิ่งผ่านแล้วก็จะมาอัดคลิปอยู่ แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่ายังไม่ผ่านนะ ทำไงก็น่าจะยังไม่ผ่าน โอ้โห เป็นสิบจุดเลยนะ กว่าจะวิ่งจบหนึ่งรอบเนี่ย ถึงว่ามันแพงขนาดนั้นนะ ไฟหน้า ไอ้สปอยเลอร์หลัง กับสปอยเลอร์หน้ามัน รู้สึกจะแพงมากเลยนะ เนี่ย หกแสนเนี่ย ชิ้นนี้ เนี่ย ตรงนี้นะ วิ่งง่ายที่สุดละ แล้วก็เนี่ย สปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์หลังเนี่ย ชิ้นละ สอง เอ็ม เลย น่าจะเป็นตัวที่ผมวิ่งเมื่อกี้กับตัวที่อยู่ตรงโกดนะ ใช่ไหม อือหือ เนี่ยพอวิ่งมาก็มา drop ตัดราคากันแบบนี้ มันก็เลยทำให้ราคาตกไปเรื่อยนะ ก็เดี๋ยวผมจะรีบปล่อยคลิปนี้แล้วกัน จะได้รีบมาฟาร์มกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จุด drop ของมัน ผมก็มาหาให้แล้วนะ สำหรับจุด drop เซตรถคันใหม่ Y ไม่รู้อ่านถูกเปล่า <laughs> คลิปเมื่อกี้ก็อ่านคอเป็นคอร์ส แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมอ่านในสไตล์ผม แต่ก็ขอบคุณมากที่เม้นคอมเมนต์เข้ามาบอกกัน บางทีผมก็เบลอๆบางทีก็พูดอะไรผิดไปเหมือนกัน อย่างคลิปไอ้ เต๋าทองไอ้เนี่ยที่แก้ไขก็ พูดเองคลิปแรกแท้ๆว่า drop หลังคาแล้วก็ไปบอกเขาว่า drop สปอยเลอร์หลัง ผมก็บางทีผมก็เบลอนะขอโทษด้วย ไหนอะอยู่ไหนวะเนี่ย เอออยู่นี่ นี่นะคันนี้เลย จุด drop เมื่อกี้ทั้งห้าจุดก็เป็นเซตแต่งรถคันนี้นะ รถใหม่ที่เข้ามาใน patch นี้มีทั้งหมดห้าจุด มี wing มีไฟหน้า สปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์หลัง แล้วก็หลังคานะ ก็ครบทุกจุดแล้วสำหรับคลิปต่อไปก็เนี่ยสำหรับรถรถคันนี้เลย เมเปิล ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอีกนะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกัน อยากจะให้ถึงสามร้อย sub ไวๆนะ กำลังหากิจกรรมอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย